สวัสดีค่ะ แอนค่ะ อุษาประชากุลค่ะ เป็นผู้ดำเนินการวิจัยภายใต้เรื่อง Circular Textile Innovation from Durian Peel Waste to Antibacterial Clothing ซึ่งถือเป็นการนำเศษเหลือทิ้งเปลือกทุเรียน มาหาแนวทางในการสร้างมูลค่าเพิ่มเชิงสร้างสรรค์ เพื่อเป็นการช่วยลดปริมาณเศษเหลือทิ้งเปลือกทุเรียนในประเทศไทย รวมถึงยังช่วยลดมลพิษทางอากาศ อันจะเกิดจากการฝังกลบ หรือการเผาไหม้เปลือกทุเรียน ที่ซึ่งถือเป็นภาระของเกษตรกร และผู้จัดจำหน่ายทุเรียน จึงเป็นที่มาของการพัฒนานวัตกรรมเส้นใยสิ่งทอ ในที่นี้คือใยทุเรียนผสมไหม ซึ่งถือเป็นการนำเส้นใยทางเลือกมาใช้ประโยชน์ เพื่อลดการนำเข้าเส้นใยของชุมชนที่ต้องรับซื้อเข้ามา ความแตกต่างของการนำเส้นใยทุเรียนมาสร้างมูลค่าเพิ่ม กล่าวคือเส้นใยทุเรียนถูกนำมาใช้ประโยชน์อย่างหลากหลาย เช่น นวัตกรรมพลาสเตอร์ปิดแผลจากเปลือกทุเรียน โฟมย่อยสลายได้ทางชีวภาพ กระดาษใยทุเรียน แผ่นเฟอร์นิเจอร์ รวมถึงผลิตภัณฑ์อื่น ๆ แต่ผู้วิจัยพบว่าเศษเหลือทิ้งเหล่านี้ยังไม่มีการนำมาใช้ประโยชน์ในด้านนวัตกรรมสิ่งทอด้านสินค้าเครื่องแต่งกาย ที่ซึ่งเป็นปัจจัย 4 ในการดำรงชีวิต นอกเหนือจากนี้ ผืนผ้าไหมทอผสมใยทุเรียนยังผ่านการทดสอบ ซึ่งพบว่าผืนผ้าดังกล่าวสามารถระบายอากาศได้ดีกว่าผืนผ้าไหม 100% อยู่เกือบเท่าตัว และยังมีประสิทธิภาพในการต้านเชื้อแบคทีเรียได้สูงถึง 99.92% อีกทั้งใยทุเรียนยังถือว่าเป็นเส้นใยจากต้นไม้มงคลประเภทหนึ่ง ซึ่งตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายคนรุ่นใหม่ Generation Y ในแง่ของความต้องการในการบริโภคสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และในขณะเดียวกันยังช่วยส่งเสริมสิริมงคล หรือหนุนนำไปสู่ความสำเร็จ นอกเหนือจากนี้ กลุ่มผู้ที่ได้รับประโยชน์จากการพัฒนานวัตกรรมในชุดนี้ได้แก่ หน่วยงานภาครัฐ ในแง่ของการนำองค์ความรู้ใหม่ไปต่อยอดสู่ชุมชน ภาคเอกชนการผลิต อาจเกิดแรงกระเพื่อมในแง่มุมของการสนับสนุนการบริโภคสินค้าจากเส้นใยธรรมชาติเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพื่อที่ในระยะยาว ต้นทุนการผลิตอาจมีการปรับตัวลดลงได้ รวมถึงภาคชุมชนและสังคม จะสามารถช่วยลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ อีกทั้งยังเกิดการ upskill reskill ซึ่งถือเป็นองค์ความรู้ใหม่ที่ได้จากการพัฒนานวัตกรรมในชุดนี้ การพัฒนานวัตกรรมในชุดนี้ ถือเป็นแนวทางนำร่องต้นแบบของวัสดุทางเลือกใหม่สำหรับสิ่งทอ ที่ซึ่งจะช่วยลดปริมาณเศษเหลือทิ้งเปลือกทุเรียนในประเทศไทย และในขณะเดียวกัน เศษเหลือทิ้งเหล่านี้ ยังถูกนำมาพัฒนาสู่ผลิตภัณฑ์มูลค่าสูง ด้วยการใช้กรรมวิธีธรรมชาติในการผลิต ซึ่งจะมีความปลอดภัยต่อผู้ผลิต และไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้บริโภค ผ่านวิธีการทอมือด้วยภูมิปัญญาของชุมชน ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านลวดลายมงคลเก้า สู่ผลิตภัณฑ์แฟชั่นไลฟ์สไตล์ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคคนรุ่นใหม่ และผู้วิจัยหวังเป็นอย่างยิ่งว่า แนวทางดังกล่าว จะสามารถนำไปต่อยอดเพื่อพัฒนาปรับใช้ได้กับพื้นที่อื่น ๆ ในประเทศไทย รวมถึงการพัฒนาปรับใช้กับรูปแบบวัสดุที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกัน อีกทั้งอนุสิทธิบัตรที่ได้จากนวัตกรรมชิ้นนี้ อาจนำไปขยายผลในเชิงพาณิชย์ต่อไปได้ ภายใต้แบรนด์สินค้า Mu Official จากผลิตภัณฑ์ต้นแบบสู่การนำไปใช้ประโยชน์ และต่อยอดในเชิงพาณิชย์ โดยผ่านการทดสอบตลาดกับกลุ่มผู้บริโภค พบว่าแนวทางนี้สามารถเกิดมูลค่าจากการจัดจำหน่ายสินค้า ในรูปแบบของผลิตภัณฑ์ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจ ผ่านสินค้าเครื่องแต่งกาย